ป้ากรองเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้ากรองขอเสนอนิยายเสียงเรื่องแรก ออกแนวรักโรแมนติกของหญิงสูงศักดิ์ที่ไม่รู้ชาติกำเนิดของตน ชีวิตต้องต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนและความรัก ต่างชนชั้นที่เธอคิดอยู่เสมอว่าไม่คู่ควรกับเขา มาพบกับเธอและเขาได้ใน ปิ๊งรักยัยข้าวเหนียวหมูทอด EP 18 เสนอตอน กลับรพีพัฒน์ ก่อนรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด ในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ คุณจะได้รับฟังคลิปใหม่ๆ ก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ ตามมาฟังกันเลยค่ะ ธนาและดวงตาขอร้องให้ทานตะวันมาพักอยู่ที่เรือนเล็กชั่วคราว เพื่อป้องกันอันตราย ภูมิรพีให้ทานตะวันอยู่ห้องเก่าตอนเป็นพยาบาลพิเศษ แพรวาผิดหวังที่แผนพังไม่เป็นท่า ไทม์ปลอมตัวเข้ามาเป็นคนสวนใช้ชื่อว่าอู เพื่อคุ้มกันความปลอดภัยทานตะวัน หรือองค์หญิงซาเนีย และตามสืบจนรู้ว่า คนที่ทำร้ายทานตะวัน เป็นคนของบิ๊กทหาร พ่อของแพรวานั่นเอง แพรวาได้วางแผนให้ลูกจ้างนำแหวนเพชรของคุณหญิงพรพันธ์ไปซ่อนไว้ในห้องของทานตะวัน เพื่อโยนความผิดให้กับหญิงสาว ไทม์ซ้อนแผนบังคับลูกจ้างให้นำแหวนนั้นไปซ่อนไว้ในกระเป๋าถือของแพรวาแทน เมื่อแพรวาเชิญตำรวจมาค้นห้องพักของทานตะวัน แพรวาก็โป๊ะแตกถูกจับเสียเอง เดือดร้อนผู้เป็นพ่อต้องออกโรงแทน ไทม์หรืออูคนสวนนำหลักฐานคนร้ายมาให้ทานตะวันเก็บไว้เป็นหลักฐาน ณ บริเวณท้ายสวนของเรือนหลังเล็ก ร่มรื่นด้วยเงาไม้ใหญ่ คุณหนูต้องระวังตัวให้มากกว่านี้ครับ คนสวนปลอมตัวมาเตือนทานตะวันด้วยความหวังดี ขอบคุณมากค่ะ จะเรียกชื่ออะไรดีคะ หญิงสาวสวมเดรสสีชมพูจุดขาวแขนสี่ส่วน สวมกระโปรงยาวคลุมเข่า ถามขึ้น เรียกพี่อูก็ได้ครับคุณหนูตะวัน คนสวนพูดยิ้มยิ้ม ทานตะวันนึกไม่ออกว่าเคยเจอแววตาแบบนี้ที่ไหนมาก่อนแต่ก็คิดไม่ออก ภูมิรพีในชุดลำลอง ประเภทเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีน้ำเงิน กางเกงขาสั้นสีขาว เดินยิ้มมาหาเธอ เรื่องวันนี้ผมต้องขอโทษแทนแพรวาในฐานะคู่หมั้นของเธอ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแพรวาต้องทำกับคุณถึงขนาดนี้ด้วยครับ ชายหนุ่มมองหญิงสาวด้วยความรู้สึกสงสารและเห็นใจอยากปกป้องคุ้มครองเธอให้พ้นจากการคุกคามของแพรวา มันเป็นความผิดของตะวันเองค่ะ ที่เข้ามาวุ่นวายกับคนมีเจ้าของแล้วอย่างคุณ ตะวันเข้าใจและเห็นใจคุณแพรวาค่ะ เราผู้หญิงเพศเดียวกัน หญิงสาวมองหน้าภูมิรพี หากชายหนุ่มเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เขา เธอจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวพัวพันด้วยเลย แต่นี่เป็นภูมิรพี คนที่เธอรักอย่างหมดหัวใจ ทานตะวันพร้อมสู้ตายในสนามรัก เรื่องเลวร้ายผ่านไป ก็มีเรื่องที่น่ายินดีของทานตะวันเข้ามา เมนูข้าวเหนียวหมูทอดของหญิงสาวได้รับรางวัลร้านอาหารคุณภาพสูงที่ควรค่าแก่การหยุดแวะชิม ผู้สื่อข่าวมาขอพบภูมิรพีที่บริษัทเพื่อขออนุญาตเข้าสัมภาษณ์ทานตะวัน เจ้าของรางวัลเป็นคุณหมอแสนสวย ทะเลและไทม์ดูข่าวแล้วต่างพากันส่งข้อความมาแสดงความยินดีกับหญิงสาว แพรวาอิจฉาจนตัวสั่นพานทะเลาะกับไพรวรรณที่ดีใจและชื่นชมในความสามารถของทานตะวัน ผู้บริหารระดับสูงในบริษัทของภูมิรพีต่างพากันเสนอความเห็นให้ทานตะวันนำเมนูข้าวเหนียวหมูทอด ที่ได้รับรางวัล มาเป็นเมนูเด่น ในร้านอาหารของโรงแรมทุกสาขา เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรปลูกข้าวเหนียวและเจ้าของฟาร์มเลี้ยงหมูขนาดเล็กได้ด้วย ช่วงรับประทานอาหารค่ำที่ห้องอาหารบนตึกรพีพัฒน์ มีเพียงชายหนุ่มกับหญิงสาว ภูมิรพีสวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้น สีฟ้าลายดอกลีลาวดีเล็กๆกางเกงผ้าขาสั้นสีเทาอ่อนส่วนทานตะวันสวมเดรสสีฟ้าสดใส แขนสี่ส่วน กระโปรงยาวคลุมเข่าปล่อยผม ที่คาดผมทำด้วยไข่มุกเปิดหน้าผากกลมมนเผยให้เห็นใบหน้างดงามกระจ่างสดใส ยิ่งขึ้น ใบหน้าไร้เครื่องสำอางและดูเป็นธรรมชาติ ริมฝีปากอิ่มสีแดงมันวาว ทานตะวันนึกชมภูมิรพีในใจ วันนี้เขาหล่อดูดีกว่าทุกวัน วางตัวสบายๆเมนูสบายท้องย่อยง่ายบนโต๊ะอาหารก็มี โจ๊กหมูน้ำขิงและมะละกอสุก แฟนผมดังอีกแล้ว ตะวันผมยินดีด้วยสำหรับเรื่องราวดีๆ แต่ผมไม่อยากให้คุณเหนื่อยแค่ดูแลผมคนเดียวก็พอ ภูมิรพีพูดจบ ก็ตักโจ๊กหมูฝีมือป้าดวงตารับประทานหมดคำ แล้วพูดขึ้นว่า ป้าคุณฝีมือไม่ทำให้ผิดหวังทำโจ๊กหมูได้อร่อยจริงๆ เธอยิ้ม ตะวันต้องขอบคุณแทนป้าดวงตาด้วยค่ะ ส่วนเรื่องงานที่บริษัท ไม่ได้ทำให้ตะวันเหนื่อยเลยจริงๆนะคะ การได้ทำงานที่ตะวันรัก มันทำให้ตะวันมีความสุข ได้อยู่ข้างๆคุณเห็นหน้าคุณภูมิในทุกๆวันค่ะ ผมไม่ชอบลูกยอแต่ชอบที่คุณบอกผมว่าคุณมีความสุขเมื่ออยู่เคียงข้างผม คำนี้แหละที่ผมอยากได้ยินจากคุณ และมันเหมือนยันคุ้มภัยที่จะปัดเป่าอุปสรรคในสนามรักของเรา พูดจบชายหนุ่มเลื่อนจานผลไม้ให้เธอ เมื่อสังเกตได้ว่า เธออิ่มข้าวแล้ว มะละกอสุกครับ ทานตะวันกระพริบตาถี่ๆเพื่อขับไล่น้ำใสๆที่เอ่อจนล้นเบ้าตาไหลลงสู่แก้ม จนภูมิรพีมองเห็น เขาใช้ผ้าเช็ดหน้าเนื้อนุ่มซับใบหน้าให้ ทานตะวันอย่างนุ่มนวล จริงๆแล้วชายหนุ่มอยากจูบซับน้ำตาให้ แต่กลัวเลยเถิดจนกูไม่กลับ อย่าร้องไห้ไปเลยที่รัก ทานตะวันสูดน้ำมูกผสมน้ำตา ตะวันซึ้งใจค่ะ ที่รู้ว่าตะวันไม่ได้สู้อยู่เพียงลำพังค่ะ ให้คุณรู้ไว้ตะวันว่าผมอยู่ข้างคุณเสมอ ไม่ว่าเหตุการณ์จะเลวร้ายขนาดไหนครับ ชายหนุ่มสีหน้าจริงจัง ตะวันขอบคุณค่ะ ผมว่าเราไปเดินย่อยอาหารกัน วันนี้พระจันทร์สวยมาก หนุ่มสาวเดินเคียงข้างกัน พูดคุยให้กำลังใจกันและกัน ราว30 นาที เวลาขณะนั้นประมาณ3 ทุ่ม ก็พากันมาห้องนั่งเล่น นอนเล่นกัน ตะวันผมอยากพาคุณไปพักผ่อนที่เชียงใหม่ ผมมีบ้านพักอยู่ ไปสัก3 วัน ชายหนุ่มนอนหนุนตักทานตะวัน ใช้มือจับผมสลวยดำมัน นุ่มรื่นดุจเส้นไหมของเธอ อ้อนต่อ ไปนะนะที่รัก ผมอยากใช้เวลาอยู่กับคุณ อยู่กับธรรมชาติ แค่คิดก็ฟินแล้ว หญิงสาวนอนครุ่นคิด การไปกับเขาก็ดีได้พัฒนาความสัมพันธ์ เรียนรู้กันและกัน ตกลง ค่ะ ชายหนุ่มดีใจ ให้รางวัลและจุ๊บปากไปหนึ่งครั้ง คุณภูมิ ทานตะวันประท้วง เดี๋ยวคุณหญิงแม่เห็นค่ะ เช้าวันใหม่ ภูมิรพีเลือกเที่ยวบิน 8-9 โมง ใช้เวลา1 ชั่วโมงก็ถึงบ้านพัก อากาศหนาวเย็น บ้านพักของชายหนุ่มปลูกอยู่ท่ามกลางธรรมชาติของขุนเขาและป่าไม้มองเห็นทุ่งดอกเวอร์บีน่าสีม่วง แปลงพืชผักเมืองหนาวและทะเลหมอก คนเฝ้าบ้านสองสามีภรรยาออกมาต้อนรับด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม สวัสดีครับคุณภูมิ คุณผู้หญิง จากนั้นก็นำกระเป๋าสัมภาระของเจ้านายไปเก็บ คุณภูมิวิวสวยจัง มาเซลฟี่กันค่ะ ทานตะวันสวมชุดเดินทาง เป็นเสื้อแจ็คเก็ตกันหนาว แขนยาว ซิปหน้ามีฮู้ดสีม่วงอ่อน กางเกงยีน มัดผมหางม้า ใบหน้าสดใส ประดับด้วยรอยยิ้ม ภูมิรพีแต่งชุดคล้ายกัน ต่างกันตรงที่เขาเลือกสีฟ้าหม่น ชายหนุ่มใช้จมูกชนแก้มหญิงสาวตอนเซลฟี่ ขี้โกง เอาใหม่ค่ะ รูปนี้จะส่งไปให้ลุงธนากับป้าดวงตาดู ห้ามทำรุ่มร่ามนะคะคุณภูมิ ภูมิรพีหัวเราะ เมื่อเก็บความทรงจำจากธรรมชาติจนจุใจแล้ว ราว1 ชั่วโมง ท้องของทั้งสองก็ร้องเสียงดังประท้วง สองสามีภรรยามีฝีมือเรื่องอาหารด้วย ใช้เวลาช่วงหนุ่มสาวถ่ายรูปและชมวิว จัดทำเมนู ลาบหมู ข้าวเหนียว แกงฮังเล ยำมะเขือยาว น้ำพริกหนุ่ม และเครื่องจิ้มมีแคบหมู ผักต้ม ไส้อั่ว ถั่วลิสง และแหนม จัดวางบนโต๊ะอาหาร มองผ่านกระจกเห็นวิวสวยสุดในเชียงใหม่ โอ้โห น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ทานตะวันเอ่ยชม ขอบคุณมากนะคะ ที่เตรียมของอร่อยหน้าตาดีแบบนี้ไว้ให้ตะวัน ป้าคนเฝ้าบ้านพูดขึ้นว่า มื้อเย็นประมาณ1 ทุ่มนะคะ คุณภูมิป้ากับลุงขอตัวค่ะ ภูมิรพีขอบคุณคนเฝ้าบ้าน เมื่ออยู่กันสองคนด้วยบรรยากาศเป็นใจ ภูมิรพีอดใจไว้ไม่ไหว ดึงร่างทานตะวันเข้ามากอดไว้หลวมๆ ผมรู้ว่าคุณกลัวกลัวกล้ากล้าเวลาอยู่ใกล้ชิดกันแบบนี้ ตะวันหิวค่ะ หญิงสาวหอมแก้มเขาไปหนึ่งฟอด แกะอ้อมแขนออกแล้วจูงมือไปยังโต๊ะอาหาร ผมอยากทานอย่างอื่นด้วย ทานตะวันคิดไม่ทันเขา แค่นี้ก็เต็มโต๊ะแล้ว คุณยังจะเอาอะไรอีกคะ ภูมิรพียิ้มกรุ้มกริ่มใส่ตะวัน หญิงสาวถึงบางอ้อ แก้มแดงจัด คุณภูมิ โลภมากระวังลาภจะหายนะคะ ชายหนุ่มหัวเราะ เดี๋ยวพอทานเสร็จรอให้ย่อยสักชั่วโมงแล้ว เราลงแช่ออนเซ็นกันนะครับ ที่นี่มีออนเซ็นด้วยเหรอคะ ดีจัง ช่วงหลังเที่ยงอากาศจะอุ่นขึ้น ไม่เป็นอุปสรรคต่อการแช่ออนเซ็น ทานตะวันบ่นที่ต้องใช้อ่างร่วมกับชายหนุ่ม เสียดายจังน่าจะมีอีกอ่างหนึ่ง ตะวันจะได้นอนแช่ตัวให้เต็มอ่าง แค่นี้ก็พอดีสำหรับสองคนที่เป็นคู่รัก ไงครับ ภูมิรพีพูดยิ้มยิ้ม ทานตะวันหน้าแดง คุณภูมิบ้าบ้า ชายหนุ่มถอดเสื้อคลุมสีดำออก เผยให้เห็นแผ่นอกเปลือยเปล่ากางเกงในตัวจิ๋ว ก้าวลงไปในอ่าง ค่อยๆหย่อนตัวลง ช้าๆ ลงมาเลยครับ ยังมีที่พอให้คุณนอนแช่ได้สบายๆ ภูมิรพีรู้สึกผ่อนคลาย น้ำอุ่นกำลังดี สายตาจับจ้องอยู่ที่หญิงสาว ทานตะวันกลั้นใจถอดเสื้อคลุมสีขาวออก เผยให้เห็นชุดว่ายน้ำวันพีซสีดำคาดฟ้ามีระบายตรงเอว ยาวมาปิดส่วนร่าง จนภูมิรพีผิดหวังเล็กน้อย แต่หุ่นเธอเซ็กซี่โดยไม่ต้องเปิดโชว์ส่วนใดๆ ภูมิรพีก็ใจหวิวๆแล้ว อู้แม่เจ้าสวยจริงแฟนผม เขาชมหญิงสาวจนหน้าแดงกว่าเก่า เธอค่อยๆก้าวลงอ่างช้าๆ ตรงมาข้างๆ ภูมิรพีจนเต็มสองตาของเขา แล้วหย่อนตัวลงนั่งข้างๆ เหยียดขาออกไป เอนตัวพิงไหล่ชายหนุ่ม อุ่นดีจัง ถ้าตะวันหลับปลุกด้วยนะคะ ภูมิรพีคิด จะหลับลงได้ไง มีสาวสวยมานอนอิงไหล่ในระยะแค่เอื้อมแบบนี้ ทานตะวันหลับจริงๆ ชายหนุ่มโอบเอวบางไว้มั่น ป้องกันเธอจมน้ำ ทำให้สองร่างใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น น้ำในอ่างออนเซ็นอุ่นสบายๆ แต่ภายในกายของเขามันร้อนจนจะเดือด เขากระสับกระส่ายจนทานตะวันรู้สึก อุ๊ย ตะวันหลับจริงๆด้วย ขอโทษค่ะ นี่กี่โมงแล้วคะ ทั้งคู่อยู่ในอ่างน้ำอุ่นราว20 นาที เกือบ20 นาทีครับ คุณหลับสบายเชียวครับ ทานตะวันยิ้มภูมิรพีไม่ไหวแล้ว เขาดึงร่างบางเข้ามากอดไว้แนบอกในลักษณะคว่ำหน้าลงมาหาเขา จู่โจมจุมพิตริมฝีปากของทานตะวันเนิ่นนาน เป็นการระบายความรักภายในไม่ให้มันระเบิดตูมตาม ทานตะวันตามใจชายหนุ่ม เฉพาะริมฝีปากเท่านั้น พอมือไม้ของเขาเริ่มวุ่นวายแถวแถวทรวงอกอิ่มของเธอ หญิงสาวรีบตัดบท ขึ้นเถอะคุณภูมิ ตะวันเริ่มหนาวแล้วนะนะคนดี ภูมิรพียิ้มกว้าง อดขำคนรู้ทันไม่ได้ เอาขึ้นก็ขึ้นครับ เขาโอบเอวบางของเธออ้อยอิ่ง เดี๋ยวช่วงบ่ายผมจะพาคุณไปเที่ยวให้รอบเชียงใหม่ แล้วค่อยกลับมาดินเนอร์ที่บ้านครับ ภูมิรพีพาทานตะวันไปเที่ยวชมสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ไหว้พระธาตุดอยสุเทพ ชมดอกพญาเสือโคร่ง หรือซากุระเมืองไทย ซื้อของฝากของรับประทานมากมาย กลับมาทันมื้อค่ำพอดี บรรยากาศยามค่ำคืนเงียบสงบ บนโต๊ะอาหารมีเมนู ไข่ป่ามไส้อั่ว ข้าวกั้นจิ้น น้ำพริกน้ำปู ข้าวเหนียวแคบหมู และผักเชียงดาผัดไข่ ทานตะวันสวมชุดพื้นเมือง เดรสผ้าฝ้ายสีชมพู ยาว คลุมเข่า ส่วนภูมิรพีสวมเสื้อผ้าฝ้ายพื้นเมืองสีม่วง กางเกงผ้าขายาวสีขาว คุณใส่แบบนี้น่ารักดี ภูมิรพีชม คุณก็ใช่เล่นหล่อเฟี้ยวเชียวค่ะ ทานตะวันยอกลับ อาหารหน้าตาดีจังค่ะ คุณภูมิ จะรออะไรลุยเลยครับ หนุ่มสาวร่วมรับประทานอาหารค่ำที่แสนอร่อยกับบรรยากาศอบอวลด้วยธรรมชาติ ยามค่ำคืน และในวันต่อๆมาก็คล้ายๆกัน เที่ยวชมธรรมชาติสถานที่ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซื้อของฝาก แล้วกลับมารับประทานมื้อค่ำที่แสนอร็ดอร่อยที่บ้าน แม้จะอยู่กันตามลำพังหนุ่มสาว ก็ปฏิบัติต่อกันอย่างให้เกียรติ โอนอ่อนผ่อนตามกัน ค่อยเป็นค่อยไป ตื่นได้แล้วค่ะ ทานตะวันปลุกชายหนุ่มตัวโตที่นอนขดเป็นเด็ก เช้าแล้วหรือครับ ภูมิรพียังงัวเงียอยู่ เราจะกลับรพีพัฒน์ตอนเช้าค่ะ ขอรางวัลก่อนค่อยอาบน้ำ เขายื่นหน้าไปหอมแก้มเธอหนึ่งฟอด อุ๊ย คุณภูมิ ทานตะวันเริ่มคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตคู่กับเขาในระยะสั้นๆ มันมีความสุขอย่างประหลาดเกินจะบรรยายได้ โดยลืมนึกถึงคำสอนขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงตรัสสอนไว้ว่า ที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีความทุกข์ตามมาในไม่ช้า นั่นคือสัจธรรม EP 18 ก็จบลง ไว้ต่อ EP 19 ตอนจำเลยรัก นิยายจบตอน คอนิยายอย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด ในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ และคุณผู้ฟังจะไม่พลาดฟังคลิปใหม่ๆ ก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ